เทศบาลตำบลห้วยยอด โดยนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอด ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสระน้ำสนามกีฬากลางอำเภอห้วยยอด ชม เชียร์ ช็อป ชิม แบบชิลๆ กับการประกวดหนูน้อยนพมาศ การประกวดนางนพมาศจำแลง การแสดงของนักเรียน การแสดงของชุมชน การจำหน่ายอาหารและอื่นๆอีกมากมาย ร่วมอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคา ด้วยกระทงประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติ รักโลก ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม หนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทง